คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ สองตัวเน้นๆนะครับผมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ กดไลค์หรือว่ากดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่อยู่ในช่องนะครับ สำหรับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ ก็เข้าชุดวินนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ล่างนะครับ บางท่านเอาชุดวินนะครับของตารางวันไปจับนะครับ ก็ เข้าชุดวินนะครับวันนี้ทำเต็มที่ได้เฉพาะสายวินนะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมสูตรตารางวันนะครับ ถุงเงินนะครับ แอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับ จะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมสูตร พร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ สองตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าเดือนสี่นะครับ เดินทางมาถึงเดือนสี่แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับข้อสอบนะครับออกอยู่ที่นะครับผม สี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์สอง นะครับ เดินทางมาถึงครั้งที่ อ่าสิบสองแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ครั้งที่สิบสามน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับงวดที่แล้ววันที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบ แปดนะครับยี่สิบแปดตรงกับวันจันทร์ จันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับเมษายน นะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบสองนะครับสิบสองครั้งนะครับ สิบสองครั้งออกอยู่ประมาณสิบครั้งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องออกอยู่ประมาณสิบครั้งนะครับเพราะวันที่สิบ อ่า สี่กับสิบหกนะครับวันหยุดสงกรานต์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องข้อสอบไม่ออก นะครับก็เหลือสิบครั้งสิบครั้งนะครับเข้าประมาณแปด นะครับเข้าแปดงวดติดนะครับเข้าแปดพลาดสองก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับ งวดนี้นะครับสี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองนะครับบางที่เอาสี่หกนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่หกศูนย์บางที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สองบนด้วยกันงวดนี้เข้าเฉพาะชุดวินนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สายวิน นะครับก็ยินดีพี่น้องที่เอาชุดวินของมังถุงเงินนะครับไปจับ นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม ช่องแอดมินคิวนำโชคพอเลยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับก็มีอยู่สามสูตรในการบวกลบนะครับก็จะมีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเลขตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์ นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับผม เอฟ ซี มิตรรักนะครับล่าสุดข้อสอบออกอยู่ที่นะครับวันจันทร์นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มานะครับพี่น้องบางที่ได้เจ็ดศูนย์นะครับเป็นข้อสอบล่างชุดวินเก็บแตกสามตัวนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับมาเจ็ดศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลขเก้านะครับเก้ากับหกกับหัวได้เลยนะครับตัวเดียวกันมีเลขเก้ามีเลขศูนย์นะครับมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขแปดแล้วก็เลขสองนะครับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ ก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับ อาจะใช้สูตรมังกรทองนะครับงวดนี้นะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับประมาณ อ่า จะใช้สูตรมังกรทองนะครับอ่า ห้าตัวนะครับสูตรจากทางช่องหนึ่งตัวนะครับรวมเป็นหกตัวนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็จะมีศูนย์นะครับมีหนึ่ง มีสอง นะครับมีหกนะครับมีแปดแล้วก็สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด สี่นะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสูตรบวกออกมาได้นะครับ เน้นรูดเลยนะครับอยู่ที่ อ่าศูนย์ แล้วก็สอง นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์เอสจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับเน้น เน้นรูดนะครับก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปด นะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวแรกนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องกลัวพลาดก็รูดเลยนะครับไม่รูดก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นนะครับเน้นรูดเลยนะครับ สายรูดก็จะมีสองนะครับจะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แล้วก็สอง หก นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสำหรับในบ้านนะครับแอดจะเจาะให้ประมาณห้าคู่ถึงหกคู่นะครับเพราะว่าเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับเจาะห้าคู่หกคู่โอกาสพลาดมันจะน้อย หรือ เอฟ ซี มิตรรักนะครับอยากกลัวพลาดก็ไม่อยากรูดก็ ศูนย์ สองนะครับศูนย์ หนึ่ง หก สอง แปด สอง สี่ สองก็ได้นะครับ สำหรับหกมานะครับแอดกลับเหมือนเดิมนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเป็นศูนย์ เก้านะครับอันนี้ก็เป็นสอง เก้า เพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะครับมันชอบกลับหัวนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ชอบตัวแอดเจาะให้จับวินในตารางเลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัว สำหรับจุดเจาะสี่ตัวหกตัวนะครับจะเป็นแปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง นะครับหก หก สี่ เจ็ดนะครับเลขผสม หกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ สอง นะครับสำหรับข้อสอบชุดหกตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวังศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับสายเบิ้ลตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบแบบเลขเม็ดเดียวนะเน้นๆหรือว่าสูตรเลขวิ่งนะครับชอบสายวิ่งล่างสายวิ่งบนก็คงมาบอกแอดท้ายคลิป แอดก็จะไปคิดข้อสอบสูตรเจาะเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ